สวัสดีครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านเข้าสู่ช่องป๊ะป๊าสตอรี่ครับ รับชมขบวนรถนะครับ ครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับ ท่านเข้าสู่ช่องป๊ะป๊าสตอรี่ครับ ก็เป็นขบวนหนึ่งเจ็ดหนึ่งนะครับ ผ่านไปแล้วนะครับ ก็จะทำคลิปให้ เอฟ ซี ชมนะครับ ขบวนละคลิป นะครับ ก็ วันนี้ป๊ะป๊าก็ไม่ค่อยจะ จะสบายนะครับ เพราะมันไม่ค่อยสบาย นะครับ ก็ ฝนตกนะครับ อากาศเปลี่ยนก็ ก็แต่ก็ยังทำงานอยู่ นะครับ ก็ ฝาก เอฟ ซี เข้ามาชมก็ช่วยกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องป๊ะป๊าสตอรี่เลยครับ ก็คลิปนี้ก็ขอจบไว้ แค่นี้ครับ กับบรรยากาศที่สถานีครับ ครับ สวัสดีครับ